แม่เราสองคนขอลองแต่งตัวชุดคู่กันหน่อยนะคะ วันนี้จะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่การเข้าคลาสนะคะ จะมีทั้งดนตรี มีทั้งยิมนาสติก คืออลิเชียชอบมากเพราะว่าได้เจอเพื่อนๆด้วย ยิ้มไม่หยุดเลยค่ะ อีกอย่างที่ต้องทำนะคะก็คือมาสวน ถึงจะร้อนแค่ไหนอลิเชียก็สู้ค่ะ เพราะว่าชอบดูคนปั่นจักรยานเป็ดในน้ำ พาน้องไปไหนเราสองคนขอลองแต่งตัวชุดคู่กันหน่อยนะคะ วันนี้จะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่การเข้าคลาสนะคะ จะมีทั้งดนตรี มีทั้งยิมนาสติก คืออลิเชียชอบมากเพราะว่าได้เจอเพื่อนๆด้วย ยิ้มไม่หยุดเลยค่ะ อีกอย่างที่ต้องทำนะคะก็คือมาสวน ถึงจะร้อนแค่ไหนอลิเชียก็สู้ค่ะ เพราะว่าชอบดูคนปั่นจักรยานเป็ดในน้ำ พาน้องไปไหนไม่มีรั่วซึม เพราะมาพร้อมรูระบายอากาศมากถึง ห้าพัน ล้านรู อลิเชียรักเมอรี่มามีก็รักเมอรี่ไม่มีรั่วซึม เพราะมาพร้อมรูระบายอากาศมากถึง ห้าพัน ล้านรู อลิเชียรักเมอรี่มามีก็รักเมอรี่